พี่มือผมสั่นแทนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ผมเท้าไปโดน อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ่า
ถือว่า
แค่ไผ่
หย่อนหย่อนกันไป
เกิดขึ้นได้ คุณก็ต้องเทเยอะเหมือนกันนะ
ผมก็ได้แค่หน่อยนึงแหละ
เฮ้ย
โอ้โห พี่ไปพี่ไปห้ามล่วงนะพี่ไป
ร้อนร้อน
เลย
ร้อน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 
รถอึ๊บอึ๊บรถอึ๊บกึ๊ดกึ๊ด
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
อันเนี้ยของจริงอะ
เนี่ยรอบนี้แหละ โอ้ยอยากขับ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 
ใครก็ได้ใครก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันรอดว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมรับแรงกดดันนี้ไม่ค่อยไหวแล้วผมเริ่มรับไม่ไหวแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย มันจะถึง โอ้ยปวดขี้ว่ะ ไป ไปปวดปวดขี้จริง
พี่เจ
เฮ้ยอย่า
ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยแล้วใส่ไปเยอะมากใส่ไปเยอะมาก มันใส่ไปเยอะมากเห็นป่ะ มันใส่ไปเยอะมาก
ไป ไปต่อ
พี่เจใส่ไปเยอะมาก
มันใส่ไปเยอะมาก
มันใส่ไปเยอะมากเมื่อกี้
leon ไปต่อ
ทุกคนการหายใจมา
ไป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 ดิไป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 ดิ เจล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 ดิเจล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 ดิเจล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 ไปที่ไหนก็ได้ชอบไปกับเธอ